ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มีอัลติสเข้าใหม่ครับนะเป็นตัวไฮบริดครับ หนึ่งจุดแปด ตัว Mid ครับนะหาปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์แสนสองกับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับนะคันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพันหกร้อย ครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ ตัวอัลติสก็เข้ามาใหม่แล้วครับนะส่วน หนึ่งจุดแปด ตัวไฮครับนะเรียบร้อยครับนะมีเจ้าของแล้วตอนแรกเข้ามา สอง คันนะครับนะตัวไฮบริดตัวนี้ก็เป็นตัว Mid ครับนะสวยๆอีกหนึ่งคันป้ายทะเบียน ห้าห้าหนึ่งสี่ นะครับนะคันนี้ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เหมือนกันบอกเลยว่ายอดจัดนี้เหลือๆอยู่แล้วครับนะสำหรับตัวไฮบริดใครอยากเล่นตัวไฮบริดเริ่มต้นครับนะผมแนะนำเป็นคันนี้เลยครับตัวนี้ก็บอกว่าบอกเลยว่าด้านในสวยๆนะหรูหราด้วยนะครับส่วนดอกเบี้ยพิเศษครับ สองจุดสามเก้า เรามีให้เหมือนกันส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีอัลติสครับนะเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับนะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว Mid ครับเป็นตัวไฮบริดนะคันนี้สวยๆครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสองกับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้เหมือนกับที่ผมพูดเลยครับนะฟรีดาวน์ได้ครับตลอดอายุสัญญาแปดสิบสี่งวดผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพันหกร้อย ครับผ่อนไม่ถึงหมื่นนะสำหรับตัวไฮบริดตัวนี้สีสวยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับด้านหน้าก็สีสวยแบบนี้ครับนะตัว ตัวกันชนนะครับนะตัวกันชนนะที่ที่ลูกค้าเห็นสีอาจจะต่างจากตัวรถนิดนึงนะครับนะเขามีการทำสีมานะครับนะอันนี้ก็บอกตรงๆกับลูกค้าไปก่อนนะครับนะแต่ใครจะเอาไปใช้งานไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้นะก็เอาไปใช้งานได้แต่ถามว่ามีชนหนักไหมไม่มีนะครับที่นี่ไม่มีชนถึงโครงสร้างแน่นอนนะครับนะแค่ตัวกันชน ชิ้นเดียวเลยนะครับนะกันชนหน้าชิ้นเดียวเลยที่เสียสีไม่เหมือนเพื่อนนะครับถ้าจะบอกว่าสีเดิมๆอะไรเดิมๆเนี่ยก็ มันจะเป็นการโกหกลูกค้าไปนะครับนะก็สำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้ครับนะก็ราคาถูกนะครับก็สีสวยอีกหนึ่งคันนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูคันหน้าหม้อน้ำว่าเป็นยังไงนะแต่รถที่นี่ไม่มีรถชนหนักแน่นอนนะครับไม่มีชนถึงไปตัวเครื่องตัวอะไรแน่นอนนะแล้วก็สภาพของ ตัวฝากระโปรงครับสีสวยแบบนี้ครับนะสันเหลี่ยมคมๆด้านล่างก็สีสวยเหมือนกันสีนี้ก็ใหม่เลยนะครับนะเป็นสีใหม่เลย นะเงาๆแบบนี้รอยหินกระเด็นไม่มีเลยคันนี้ก็สีสวยด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับพร้อมกับสีฟ้านะที่บ่งบอกว่าคือไฮบริดครับแล้วก็ตัว daytime แบบ lighting สวยๆแล้วเรียบร้อยครับล้อแม็กอลลอยครับจากโรงงานเป็นของ Toyota นะครับอันนี้ก็สีสวยเหมือนกันมาในขนาดยางครับ สองศูนย์ห้าทับห้า อาร์ สิบหก แม็กอลลอยขอบ สิบหก ครับตัวยางเป็นของดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม ดอกยางยังสามารถใช้งานได้ยาวๆครับนะแล้วก็ภายในซุ้มล้อการแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างคมๆแบบนี้ครับตัว นี้นะครับนะกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะก็รอยเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์แทบไม่มีเลยนะครับแล้วก็ด้านบนครับนะก็สวยๆแบบนี้นะครับอืมนะ กระจกนะกระจก ก็เป็นของ Toyota ของแท้แล้วครับนะไม่มีแตกหรือเอาไปเทียบเชียงกงมาแน่นอนมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้เลยล้อดังครับรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีแล้วก็ภายในซุ้มล้อผมให้ดูก่อนนี่ครับ นี่หัวน็อตนี่คมกริบเลยตัวเลขสี่ชัดๆครับเห็นไหมตรงโช้คนะครับแล้วก็แก็บครับนะกันชนด้านหลังครับ สีสวยแบบนี้เลยนะครับตัวแก็บไม่มีอ้าแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วสองตัว ครับพร้อมกับ ตัวอ่านี่นะที่เขาเป็นอันนี้เขาเรียกอะไรนะตัวแบบ lining นะสีสวยเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยเหมือนกันในส่วนของตัวโคมไฟไม่มีรอยไอน้ำหรือจุด condense ครับไม่มีจุดแตกหักอากาศไม่สามารถเข้าไปได้นะครับก็เขียนคำว่า Corolla Altis ครับนะอีกฝั่งหนึ่งเขียนคำว่าตัว Hybrid ครับโลโก้เป็นสีฟ้านะครับบ่งบอกว่าเป็นตัว Hybrid ครับเป็นรถผสมไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับคันนี้สำหรับคนที่อยากเล่นตัวไฮบริดตัวเริ่มต้นนะผมแนะนำคันนี้ครับนะได้รถสไตล์ผู้บริหารด้วยนะครับแล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันครับสำหรับคนที่อยากเอาไป วิ่งทำงานเกี่ยวกับ เวลาหลังเลิกงานเอาไปวิ่ง Bolt วิ่ง Grab วิ่งอะไรประมาณนี้ผมแนะนำคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นผมว่าดีที่สุดแล้วนะครับนะก็สามารถติดต่อติดต่อมาหาผมได้เบอร์โทรศัพท์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วผมแนะนำให้โทรหาผมดีกว่าผมขอเวลาแค่สิบนาทีในการพูดคุยนะครับล้อแม็กก็สวยๆแจ่มๆอย่างนี้ครับนะเก็บตัวกันชนด้านหลังครับตัวรถไม่มีอ้าแน่นอนนะครับก็สวยๆสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้ อ่าก็มีตรงเดียวเลยนะอันนี้ก็ผมเนี่ยก็จริงใจที่สุดแล้วนะครับนะตรงไหนสีไม่เหมือนอะไรยังไงก็อันนี้คือกันชนด้านหน้านะครับนะเผื่อลูกค้ามาแล้วนะมาเห็นว่าเดี๋ยวผมโกหกว่าอ่าทำไมคุณบอกว่าสีเดิมๆรอบคันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำคำว่าชนหนักเนี่ยไม่มีชนหนักแน่นอนนะไม่มีชนหนักแน่นอนแต่ผมบอกไว้ก่อนว่ากันชนด้านหน้ามีการทำสีมาใหม่นะครับอันนี้ก็บอกตรงๆกับลูกค้าไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวประตูนะครับอ่ะ ผมลืม เดี๋ยวเรามาในส่วนห้องผู้โดยสารกันดีกว่าก็กว้างขวางแบบนี้เลยมีแอร์ด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยครับตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวครับตัวนี้เป็นสีดำล้วนครับไม่ใช่สี two-tone นะก็ให้ความหรูหรายิ่งขึ้นไล่ตะเข็บสีขาวครับนะสภาพหลังคาด้านบนก็สวยๆแจ่มๆแบบนี้ นี่เลยเบาะด้านหน้าเป็นเบาะขนาดคู่ใหญ่แล้วเรียบร้อยครับ นี่นะ คานข้างครับนะคานแบบว่าคาน บี นะครับบานพับบนกับล่างไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะแล้วก็ในส่วนของตัว กระดูกงูนะครับนี่เลย เห็นนะสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ แล้วก็จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยที่นี่ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าถ้ารถชนหนักๆถึงห้องเครื่องยนต์อย่างเงี้ยเราไม่นำเข้ามาอยู่แล้วครับนะเอามาแล้วเอามาให้ลูกค้าซ่อมก็เสียความรู้สึกนะ ผมว่าอย่างนั้นนะแต่คันนี้บอกเลยว่าแจ่มที่สุดแล้ว ตัวยางตัวอะไรอยู่ครบครับแล้วก็หัวน็อตนะครับ นี่เลยนะครับสีไม่แตกไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนแล้วก็เบาะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ในสภาพของเบาะครับเนี่ยไม่ขาดไม่ยุบตัวแบบนี้เลยแล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับก็สภาพของพวงมาลัยก็แจ่มๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ ขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกัน มา อ่าสตาร์ทรถครับ อ่ารถก็สตาร์ทแล้วเรียบร้อยครับนะเสียงเครื่องยนต์ไม่มีเลยนะครับนะก็เป็นใช้ระบบไฟฟ้าครับในการ เริ่มเครื่องยนต์นะครับนะเลขไมล์ก็แสดงที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรครับก็ไม่ถือว่าเยอะนะตัวเครื่องยนต์นี่คืออึดถึกทนอยู่แล้วครับนะแล้วก็หน้าจอมีบอกครับนะว่าทำงานด้วยแบตเตอรี่อยู่ตอนนี้เครื่องยนต์ยังไม่สตาร์ทนะครับก็มีบอกมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะ ถือว่าโอเคนะ เบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ด้านในครับ มี charger wireless ครับนะสำหรับคนอยากชาร์จ iPhone นะครับอ่า ก็ใช้งานได้นะครับนะเปิดปิดได้นะครับเปิดปิดใช้งานได้ iPhone Samsung นะ นะถือว่าสุดยอดนะครับ ตัวนี้ขาดแค่กล้องนะขาดแค่กล้องบันทึกด้านหน้าเอาไหมเดี๋ยวผมแถมให้นะนี่เขามีร่องให้เสียบมานะให้ให้เสียบมาเดี๋ยวผมแถมให้แล้วกันนะครับแล้วก็แอร์แบ็กนี้เจ็ดตำแหน่งอยู่แล้วนะครับ ก็สวยๆ นะเปิดปุ๊บมีไฟปั๊บนะเหมือน Fortuner เลยนะครับนะมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ไฟก็เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีที่วางแก้วให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ในส่วนภายในนะครับมีช่อง ยู เอส บี ครับนะแล้วก็ ดี ซี สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ถือว่าโอเคถือว่าสวยนะ เป็น push start แล้วเรียบร้อยนะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะบ่งบอกว่าเป็นตัวไฮบริด แล้วก็ในส่วนตรงนี้มีที่ปรับลำแสงครับของตัวไฟหน้านะครับเอาสูงต่ำก็สามารถปรับได้ อ่านะ สวยอ่ะนะน้ำมันเกือบเต็มถังอ่าเต็มถังนะเอางี้ละกันคันนี้ผมแถมน้ำมันให้เต็มถังนะครับแล้วแล้วก็แถมกล้องบันทึกด้านในให้ด้วยเพราะว่าเซ็นเซอร์หลังเขามีมาให้แล้วในส่วนของกล้องถอยครับ ก็ผมใส่เบรกครับ นี่นะกล้องถอย Toyota นี่ชัดที่สุดแล้วครับนะถ้าเทียบกับตัวคู่แข่งของเขาผมว่า Toyota นี่ชัดที่สุดแล้วนะครับก็เป็นหน้าจอแบบนี้ให้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวห้องเครื่องยนต์แต่เราไปดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังก่อนว่าจะอยู่ในสภาพอะไรยังไงนะครับ มา ที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับนะก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะครับนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลย สี่ถึงห้า ใบนะครับแล้วก็ตัวขายึดฝากระโปรง ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับแล้วก็มีในส่วนของหัวน็อตนี่ครับคมกริบนะทั้งบนและล่างครับไม่เคยโดนประแจแตะมาเลย นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะสำหรับตัวคันนี้นะครับตัวกำมะหยี่ไม่มีฉีกขาดไม่มีอะไรแน่นอนครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวกันรอยอยู่ในสภาพดีนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ อุปกรณ์ถอดล้อครับนะอุปกรณ์แบบลากจูงชุดแม่แรงครับนะมีให้ครบแล้วก็ล้อแม็กของเขาเป็นแม็กอัลลอยครับไม่ใช่ล้อกระทะนะแม็กแม็กทรงที่ใส่อยู่เลยนะครับนะแม็กทรงที่ใส่อยู่เลยถ้าเป็นตัว high เขาจะเป็นแม็กสี two-tone นะแต่ตัวนี้ก็เป็นแม็กอัลลอยจากโรงงานก็ถือว่าโอเคให้มาเยอะ ให้มาเยอะแล้วก็สันเหลี่ยมฝากระโปรงตัวเนี้ย นะครับคมๆแบบนี้เลย ใครอยากได้คันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วครับ สำหรับตัวไฮบริดนะครับโอเคไหมประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ก่อนเลยครับนะมันกับที่ผมบอกว่าชิ้นหน้ามีการทำสีมาแล้วคานหน้าหม้อน้ำเป็นยังไงนะครับนะไม่ถึงแน่นอนนะครับนะเพราะว่าหัวน็อตอะไรยังอยู่ครบปกติคานหน้าหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะนี่คือรถสภาพเดิมๆแบบนี้ครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เขาผสมด้วยตัวไฮบริดแล้วเรียบร้อยครับนะมีโลโก้ได้ชัดครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับลื่นปื๊ดปาดแน่นอนแล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นชุดไฮบริดของเขานะครับนะก็มีคำเตือนอะไรต่างๆครับนะไฟฟ้าแรงสูงภายในนะครับนะห้ามเปิดโดยเด็ดขาดเขาก็มีคำแจ้งเตือนมาโดยเฉพาะตัวฝากระโปรงครับ ต้องเป็นฝากระโปรงแท้แบบนี้เลยนะตีตา Toyota มาแบบนี้ครับนะแล้วก็สันเหลี่ยมนี้ก็คมๆแบบนี้ครับ นี่ครับสติกเกอร์อยู่ครบไม่มีชนถึงตัวฝากระโปรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้สวยสุดแล้วครับครับใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เครื่องยนต์ครับรอยประเก็นรอยอะไรไม่มีเสื่อมสภาพครับรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีนะครับการ mark จากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอสองปีแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เป็นมาตรฐานเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับแต่คันนี้แบตเตอรี่ผมดูให้แล้วปีหกห้าน่าจะได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ รถยังอยู่ในประกันศูนย์นะตัวแบตเตอรี่ของตัวไฮบริดนะครับเพราะว่าประกันศูนย์นี้ประมาณสิบปีนะครับนะสิบปีรถคันนี้ปีสองพันสิบเก้าก็เพิ่งใช้งานมาแค่ประมาณห้าปีนะครับนะก็เหลืออีกประมาณห้าปีก็สามารถเข้าศูนย์ service ได้ปกติเลยนะสำหรับตัวนี้ครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับนะจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ